สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลา หนูชื่อเด็กหญิงกันกวีจันทคุณ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยน้ำปลา ตำบลบ้านดง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาของเรามีนักเรียนทั้งหมด 67 คน โดยจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 ท่าน บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวนันจวรรณเมืองพระฝาง โรงเรียนของเราได้รับการดูแลการจัดการเรียนการสอนอย่างใกล้ชิด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ นายยศภักดิ์ จรัสสุภชยา มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านห้วยน้ำปลา และบ้านห้วยน้ำอุ่น หมู่บ้านของเราห่างไกลจากตัวจังหวัดมาก และเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัด คนในหมู่บ้านค่อนข้างยากจน และขาดโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนของเราจัดการศึกษาโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ทุกรายวิชาทุกชั้นเรียนมา 17 ปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2551 จนถึงปีการศึกษาปัจจุบัน DLTV จึงเป็นเส้นเลือดสำคัญในการจัดการศึกษาของพวกเราชาวโรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาค่ะ มารู้วิธีการบริหารจัดการโรงเรียนจากผู้อำนวยการกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนันจวรรณเมืองพระฝาง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลา การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลา ซึ่งใช้การจัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ใช้ยุทธศาสตร์การบริหารงาน 4 5 6 ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ ภูมิภาคภาคเหนือ และมีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยใช้คู่มือการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม S1 ผ่านกระบวนการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จนได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนของเรานอกจากใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้ว ยังมีการจัดโครงการสัญญาณจากฟากฟ้าสร้างห้องเรียนคุณภาพ สู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนเป็นวิทยากรในการสอนให้เข้าถึงการเรียนรู้ DLTV สำหรับทุกครัวเรือนในพื้นที่รับผิดชอบ ส่งผลให้ชุมชนสามารถเรียนรู้ผ่านระบบ DLTV ได้ทุกคน มีประชากรสามารถอ่านออกเขียนได้เพิ่มขึ้น คนในครอบครัวสามารถสอนหนังสือ และเรียนรู้ร่วมกับนักเรียนในบ้านของตนเอง สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามความประสงค์ของการเรียนรู้ มีนักเรียนกลุ่ม Zero Dropout เข้าร่วมโครงการอุ่นไอรัก DLTV ส่งน้องพี่กลับสู่ห้องเรียน ส่งผลให้ประชากรวัยเรียน ระดับมัธยมศึกษาในเขตพื้นที่บริการกลับสู่ห้องเรียนร้อยละ 100 ของจำนวนประชากรวัยเรียนที่ค้นพบในพื้นที่ ตามนโยบายเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางดอกพยอมจันอุ่น ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลา สำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน เราใช้ DLTV ทุกรายวิชา โดยกำหนดการเรียนการสอนรายชั่วโมง เราใช้จากโรงเรียนต้นทาง คู่มือการจัดการเรียนรู้ ตารางการจัดการเรียนรู้ ตรงตามตารางออกอากาศของโรงเรียนต้นทาง แผนการจัดการเรียนรู้ใบงาน และชุดกิจกรรมสำหรับจัดการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยหลากหลายทุกรายวิชา เป็นการลดภาระงานครูอย่างแท้จริง ส่งผลให้ครูสามารถปฏิบัติการเรียนการสอน ควบคู่กับโรงเรียนต้นทางได้เป็นอย่างดี โรงเรียนของเราสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา มีผลการทดสอบระดับประเทศ RT NT ONET สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษาเช่นกัน DLTV ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามมาตรฐานทุกปีการศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยมนคงมี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาค่ะ DLTV ทำให้หนูได้เรียนรู้ทุกวิชา ได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกับเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่มีความพร้อมในการศึกษา และมีความรู้ที่หลากหลาย ในปีการศึกษาก่อนหน้านี้ พวกเรามีครูห้องเรียนละ 9 คน แต่ตอนนี้หนูมีครู 10 คน เป็นครูจาก DLTV 8 คน ครูในชั้นเรียนของหนู 1 คน และผู้ช่วยคุณครูที่อยู่ที่บ้านของหนูอีก 1 คนค่ะ DLTV ทำให้หนูสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และได้เรียนรู้ในทุกเรื่องที่มีความสนใจ เช่น พวกเราเรียนรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจาก DLTV จนพวกเราสามารถถอดบทเรียนและดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาของพวกเราได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปีงบประมาณ 2567 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพยนต์บุญสะอาด ในนามตัวแทนของผู้ปกครอง แม่และผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนของ DLTV ของโรงเรียนห้วยน้ำปลาเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากได้เป็นส่วนหนึ่งของการนิเทศการจัดการการเรียนการสอนในโรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาทำให้รู้ว่าการเรียนด้วย DLTV ดีอย่างไร ครูต้องทำอย่างไรบ้าง ผู้ปกครองควรสนับสนุนการจัดการเรียนรู้อย่างไร เนื่องจากครูใน DLTV และครูในโรงเรียนของเรา สอนนักเรียนให้เป็นคนเก่ง แล้วยังสอนให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีการใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เมื่ออยู่ที่บ้านแล้ว DLTV ยังสร้างโอกาสให้ผู้ปกครอง คนในชุมชน สามารถทำหน้าที่ผู้ช่วยครูให้กับลูกของตัวเองทำให้ผู้ปกครองกับนักเรียนมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ให้เรียนรู้ร่วมกันในทุกๆวันหลังเลิกเรียนสำคัญที่สุด DLTV ทำให้ผู้ปกครองทุกคนอ่านออกเขียนได้ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมในนามผู้นำชุมชน ขอขอบคุณมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้คนในสองหมู่บ้านของเรานะครับ ทุกช่วงวัยสามารถเรียนรู้นะครับ ได้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง อ่านออกเขียนได้ มีความรู้ในวิชาชีพต่างๆ เพิ่มขึ้น จากการเรียนระบบ DLTV นอกจากนั้นยังสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สร้างชุมชนที่มีคุณภาพ สร้างนักเรียนที่มีคุณธรรม และมีจิตอาสา ในการทำความดีด้วยหัวใจ จนเกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ในชุมชนของเรา ขอขอบคุณโรงเรียนห้วยน้ำปลา ที่ดำเนินโครงการสัญญาณจากฟากฟ้า ห้องเรียนคุณภาพ สู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเข้าถึง และมีโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุชาดาพรหมมา หนูออกจากระบบการศึกษาตอนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เนื่องจากเรียนไม่ทันเพื่อนทำให้หนูไม่อยากเรียนค่ะ จนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาได้สอนให้หนูเรียนรู้ผ่านระบบ DLTV ซึ่งหนูสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หนูได้เรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจาก DLTV จนหนูพร้อมกลับมาเรียนหนังสืออีกครั้ง หนูเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษามากขึ้น โดยตอนนี้หนูได้สมัครเข้าเรียนอีกครั้งที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชาติการ ในปีการศึกษา 2568 หนูขอขอบคุณ DLTV ที่มอบโอกาสให้หนูได้เรียนรู้และทำให้หนูอยากกลับมาเรียนอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิชากรลือขัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการครู โรงเรียนชาติการวิทยา ผมขอขอบคุณมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ช่วยสร้างโอกาสทางการศึกษา มอบความเท่าเทียมให้กับเด็กและคนไทยทุกคน นอกจากนั้น DLTV ยังสร้างนิสัยที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้ ให้กับนักเรียนทุกคน ผมมุ่งมั่นที่จะเป็นครูเพื่อกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และวันนี้ผมจะทำหน้าที่ครูให้ดีที่สุด เพื่อทดแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ทรงโปรดเกล้าสร้างและพัฒนาระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้แก่นักเรียนในผืนแผ่นดินไทยทุกคนครับ
กระผมนักเรียนนายร้อยตำรวจตรีวิทย์จันอุ่น ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ชั้นปีที่ 2 DLTV มีประโยชน์มากมายต่อการเรียนรู้ ช่วยให้ผู้เรียนในพื้นที่ห่างไกล ขาดแคลนผู้ครูผู้สอน สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้เท่าเทียมกับเมืองใหญ่ ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาเพิ่มเติม จากครูผู้สอนที่เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆได้ ซึ่งทำให้กระผมสามารถทบทวนบทเรียน และเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาตามความต้องการ ทดแทนการเข้าเรียนในสถาบันกวดวิชาที่มีราคาสูง ซึ่งทำให้กระผมได้มีโอกาสสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร และนักเรียนนายร้อยตำรวจ กระผมต้องกราบขอบพระคุณโรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลา และ DLTV ที่ทำให้กระผมได้มีโอกาสเดินตามฝันในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสลินทิพย์แพงผา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลา ดิฉันขอขอบคุณ DLTV ที่ทำให้ดิฉันมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยได้รับการมีและเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้และสื่อการเรียนการสอนของ DLTV โดยยื่นขอในระบบ DPA เป็นปีแรก น่าจะเป็นคำตอบที่ครูหลายคนสงสัยได้เป็นอย่างดีว่า เป็นครู DLTV ทำวิทยาฐานะได้หรือไม่ มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพจริงหรือเปล่าอย่างชัดเจน
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำปลาขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมเป็นเครือข่ายการพัฒนาการศึกษา สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้ผู้เรียนและคนในชุมชน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขร่วมกันค่ะ